ทักทายตอนเช้าๆหน่อยนะครับผม ถ้าในโครงการเรามีบ้านทั้งแบบสั่งสร้าง และสร้างเสร็จแล้วถึงยื่นกู้ แล้วก็โอนกันต่อไป จะเป็นยังไงบ้าง คุยกันสั้นๆในเช้านี้นะครับ หมายความว่าอะไร หลายๆท่านอาจจะ มึนๆงงๆอยู่ หมายความว่า ถ้าภายในโครงการของเรายกตัวอย่างเฟสแรกของเรามีที่1ไร่ เฟสแรกของเรามีที่1ไร่แล้วเราแบ่งออกมาได้6แปลง สร้างบ้านได้6หลัง ทุนในการสร้างบ้านเราไหว หลังเดียวก่อน ทุนในการสร้างบ้านแบบสร้างจนเสร็จแล้วถึงรวบรวมเอกสารในการยื่นกู้ เราไหวเพียงแค่หลังเดียวก่อน วิธีการนี้นะเป็นวิธีการที่ผมทำและที่เราสอนกันโดยตลอดคือบ้านเราสร้างจนเสร็จแล้วเราถึงรวบรวมเอกสารยื่นกู้ แต่เราขายก่อน เราขาย 3D Presale โปรโมชั่น ผังโครงการต่างๆเราขายก่อน เพื่อ สำรวจตลาด เพื่อวิเคราะห์ลูกค้าก่อนว่าไปได้หรือเปล่าในพื้นที่ตรงนี้แต่หลักๆคือเราใช้ทุนที่มีอยู่สร้างบ้านจะเสร็จแล้วถึงยื่นกู้ นี่คือแบบแรกแล้วก็แบบที่2ลักษณะของการใช้เครดิตของลูกค้าในการยื่นกู้แบบสั่งสร้าง เหมือนอย่างที่หลายๆท่านเรียกกันคือ สั่งสร้าง ขอสินเชื่อซื้อที่ดินพร้อมขอสินเชื่อสร้างที่อยู่อาศัย ในคราวเดียวกัน ถ้าในโครงการเรามีทั้งสองแบบคือเราสร้างเองจนเสร็จแล้วยื่นกู้ แล้วทีนี้ลูกค้ามาเยอะไงเราก็เลยอยากที่จะสร้างแบบที่2ด้วยคือสั่งสร้าง ได้ไหมจะเป็นยังไง หมายถึงคนละแปลงนะคนละแปลง ที่1ไร่แบ่งมาได้6ล็อก หลังแรกเราสร้างด้วยทุนของเราเอง หลังที่2ใช้เครดิต ลักษณะของลูกค้าในการยื่นกู้แบบสั่งสร้าง แต่อยู่ในเฟสเดียวกัน เป็นยังไงพอจะเข้าใจสิ่งที่เราจะคุยกันในเช้านี้นะครับเนาะ ทีมงานเราหลายๆท่านสอบถามมาลูกค้าตอบรับดีมากๆโค้ช ทีนี้ผมจะยื่นกู้แบบสั่งสร้างใช้เครดิตของลูกค้า จะมีข้อดีข้อเสียอะไรไหม ทีมงานเราเจอประเด็นนี้เยอะนะ เพราะเปิดตัวไปขายดีแต่เราไหวเพียงแค่หลังแรกก่อน อันดับแรกคือการประเมินแตกต่างกันแน่นอน การประเมินแตกต่างกันแน่นอน กรณีที่เราสร้างเสร็จแล้วยื่นกู้ การประเมิน คือประเมิน อิงกับราคาตลาด ประเมินโดยอิงกับราคาตลาดในพื้นที่ในละแวกนั้นๆทรัพย์ประเภทเดียวกันใกล้เคียงกันทำเลใกล้เคียงกันขนาดพื้นที่ใช้สอย พอๆกัน ประเมินโดยอิงกับราคาตลาดในพื้นที่กรณีสร้างบ้านจนเสร็จแล้วส่วนใหญ่นะจะเป็นอย่างนี้ ราคา จะดีกว่าแน่นอน น้องบอสสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้อากาศหนาวเหรอหรือไง
อากาศเย็น
เย็นๆหน่อยต้องอบอุ่นร่างกายวันนี้มีสอบวันแรก
ครับ
ขอให้โชคดีนะครับ ขอสวัสดีพี่ๆแล้วก็ให้พี่ๆอวยพรบอสกับเบสสอบวันแรกหน่อยครับ
พี่ๆสวัสดีครับ พี่ๆอวยพรให้บอสกับแบสสอบวันแรกให้หน่อยครับ
ให้กำลังส่งกำลังใจให้บอสกับเบสหน่อยครับ
จะส่งกำลังใจให้บอสกับเบสหน่อยครับ
สอบกี่วันครับ
สอบ3 วันครับ
สอบ3วันจันทร์อังคารพุธแล้วก็หยุด1เดือน ใช่ไหมลูก
ครับ
หยุด1เดือน เดี๋ยวเขาจะไปหาตากับยายนะครับหยุด1เดือนขอบคุณมากครับเจรถก็อยู่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา ตากับยายของน้องบอสน้องเบสก็อยู่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะครับปิดเทอมนี้ไปหาตากับยายกัน
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับขอให้โชคดีวันสอบวันนี้นะครับ แต่กรณีใช้เครดิตของลูกค้าในการยื่นกู้สั่งสร้าง การประเมินเขาประเมินราคาต้นทุน ประเมินตามราคาต้นทุนดึงไปอีกหน่อยนึงดึงไปอีกหน่อยนึง โอเคพอดี ลูกชาย สะดุดขาตั้งกล้อง <laughs> นะครับก็ขออภัยด้วยขอบคุณมากครับพี่นิงนะครับอวยพรให้น้องบอสน้องเบส แต่กรณียื่นกู้ลักษณะสั่งสร้างใช้เครดิตของลูกค้าเขาจะประเมินตามราคาต้นทุนจะได้น้อยกว่าอยู่แล้ว เขาจะเห็นไส้ในทั้งหมดเลย เหล็กกี่เส้นอะไรยังไง ได้น้อยกว่า และส่วนใหญ่ลูกค้าไม่มีเงินดาวไม่มีส่วนต่างให้นะ รูปแบบที่2ที่เขาจะได้คือค่าบริหารจัดการ โดยภาพรวมค่าแรงค่าวัสดุบางตัวที่สามารถหาต้นทุนที่ถูกกว่าได้ มูลค่าการตลาดเนี่ยถือว่าแทบน้อยเลย แต่แบบแรกที่เราสร้างบ้านเสร็จแล้วยื่นกู้ โอ้โห มูลค่าของตลาดราคาที่อิงกับราคาตลาดนะ มันสวยงาม นะครับอันดับแรกคือเกี่ยวกับการประเมินคนละรูปแบบแน่นอน เราเห็นว่าการยื่นกู้สั่งสร้างแบงค์จะให้มาน้อย จริงไหมครับ ใครที่เคยทำรู้อยู่แล้วแบงค์จะให้มาน้อย อันดับต่อไป คือเกี่ยวกับการบริหารงาน การบริหารโครงการ การที่เราสร้างบ้านจะเสร็จแล้วเราคือเจ้าของโครงการ ที่มีอำนาจในการบริหารจัดการเองทั้งหมดเลยตั้งแต่กระบวนการโอ้โห หาที่ดิน เจรจาการตีผังการลงทุนทุกสิ่งทุกอย่าง มันได้สัมผัสคำว่าเจ้าของโครงการสำหรับมือใหม่นะ ได้ดีที่สุดเลย ผมถึงให้ความสำคัญกับ วิธีการแรกนี่ไง แต่วิธีการที่สองยื่นกู้แบบสั่งสร้าง การบริหารงานมันจะต้องผ่าน สถาบันการเงินต้องผ่านลูกค้า โดยเฉพาะถ้าเราเจอลูกค้าที่เก่งมีความชำนาญ เคี่ยวด้วยนี่โอ้โหบอกเลยครับปวดหัว บางคนถึงขั้นไปไม่เป็น อำนาจการตัดสินใจหลายๆอย่างมันต้องผ่านลูกค้าเพราะเงินผ่านเขา นี่แหละครับคือความอึดอัดใจเงินผ่านเขาแต่สำรองจ่าย คือท่านเจ้าของโครงการ <laughs> ก็อยากได้โปรเจกต์อยากได้งานนี้ไงครับ เป็นอย่างนั้นนะ ต่อไปนะครับคือกำไร ต่อไปคือกำไร สร้างบ้านจนเสร็จแล้ววิธีการที่1ถึงยื่นกู้ 30% ถึงสูงโดยส่วนใหญ่นะไม่ขาด ไม่หายไปไหนยังคงได้เหมือนเดิม40 50 บางคนยังเคยได้เลย กำไรเยอะ เท่าตรงๆ แต่การยื่นกู้ลักษณะของสั่งสร้าง โอ้โหหืดจับหืดขึ้นคอ กะว่าจะได้งวดสุดท้ายถึงที่สุดแล้ว เจอลูกค้าเจอเจ้าของบ้านหักคออีก มีครับ เจอมาเยอะแล้วมือใหม่นะครับเจอมาเยอะแล้ว การสร้างแบบสร้างเสร็จแล้วถึงยื่นกู้กำไรดีกว่าแน่นอนเรา cheer up ตรงนี้ นะครับต่อไปคือความ ชัดเจนในเรื่องของ เป้าหมายในเรื่องของการวางแผนชีวิตของตัวเราเอง ทีมงานเราหลายๆท่านมีโอกาสได้มาเรียนได้มาเจอกันไม่ว่าจะเป็น สัมมนาสดหลักๆคือสัมมนาสดแล้วก็ออนไลน์ด้วย ผมบอกตลอดเราคือเจ้าของโครงการเราคือเจ้าของโครงการ เป้าหมายความฝันของเราคือฉันต้องได้เซลฟี่หน้าโครงการของตัวเองฉันจะต้องเป็นรุ่นแรกของตระกูลที่ประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย แต่บางท่าน เริ่มหลังแรกโดยลักษณะของการยื่นกู้สั่งสร้าง แล้วโชคดีแล้วกันถือว่าเป็นความโชคดีเพราะเราได้เรียนรู้โชคดีเราไปเจอลูกค้า เจอเจ้าของบ้านที่เก่ง ที่เขี้ยวที่มีความชำนาญ บางครั้งที่อยากที่จะเอาเปรียบคนรับงาน มากจนเกินไปก็มีนะ ท่านเจ้าของโครงการถึงขั้นไปไม่เป็นถึงขั้นถอดใจถึงขั้นเปลี่ยนสายงานเปลี่ยนอาชีพถึงขั้นบอกว่าอสังหาริมทรัพย์ไม่เหมาะกับฉันแล้ว ก็มีครับ ผมถึงบอกไงว่าการสร้างบ้านขายเริ่มต้นจากหนึ่งหลังแรกก็ได้เนี่ย จะต้องเป็นลักษณะของการที่เราสร้างบ้านจะเสร็จแล้วถึงยื่นกู้ แต่ถ้าใครยังไม่สะดวกที่จะหาผู้ร่วมลงทุนหรือยังไม่มีเงินทุนในการเริ่มต้นหลังแรก เราใช้เครดิตของลูกค้าในการยื่นกู้สั่งสร้างก็ไม่ว่ากันแต่หัวใจสำคัญคือ สัญญาจะต้องชัดเจน และเราจะต้องวิเคราะห์ลูกค้าให้ดีตั้งแต่แรก วงเล็บคนไหนเยอะมากเอาไว้ก่อน <laughs> ไม่งั้นคุณจะถูกเขา control นะ บอกไว้เลยนะครับ กลายเป็น สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายนี่ผิดแผนคาดเคลื่อนไปหมดเลย เนื่องจากมีทีมงานเราสอบถามมาโค้ชพอดีผมมีที่1ไร่เจรจากับเจ้าของที่ได้1ไร่ แบ่งแยกในนามเดิมอะไรก็แล้วแต่ แล้วเรามีทุนในการเริ่มต้นเพียงแค่หลังเดียวก่อน ลูกค้าให้การตอบรับดีมากๆหลังต่อๆไปล็อกต่อๆไปก็เลยจะยื่นกู้ลักษณะของสั่งสร้าง คือใช้เครดิตของลูกค้าในการยื่นกู้ขอสินเชื่อซื้อที่ดินพร้อมขอสินเชื่อสร้างที่อยู่อาศัย ได้ไหมครับมันมีความแตกต่างกันยังไงข้อดีข้อเสีย เราก็เลยคุยให้ฟังกับทีมงานเราในเช้าวันนี้ 3-4 ข้อที่ว่าไปแต่ก็มีรายละเอียดอื่นๆเช่นกันแต่หลักๆคือประมาณ 3-4 ข้อในเช้านี้ให้ทีมงานเราไปทบทวนวิเคราะห์ไต่ตรองดู เริ่มต้นได้เช่นกันแต่ก็มีข้อจำกัดหลายๆอย่าง ประมาณนี้นะครับผมเช้านี้ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน หาทางออกให้ได้หาทางออกจนเจอนั่นแหละ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอย่าพูดคำว่ายอมแพ้โอเคไหม หาทางออกจนเจอแหละ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการไหนก็ได้ แล้วเจอกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เดินทางต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีพี่สุวิทย์นะครับฝนตกทุกวันเลยพี่เอก พี่เน้งคุณอภิสิทธิ์นะครับทีมงานเราทุกท่านแล้วเจอกันครับผม